สวัสดีครับท่านผู้ชม สมาชิก พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ อาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ ในช่วงเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับนำเรื่องที่จะประเทืองความรู้ประเทืองปัญญาของทุกท่านที่ได้รับฟังเนี่ยมานำเสนอเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์เพื่อกระจายบุญกระจายกุศลตรงนี้ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดรูปกระดิ่งกันเรียบร้อยแล้วอาจารย์เช้า Channel ก็มีกำลังใจในการที่จะเล่าเรื่องดีๆต่อไปครับ วันนี้เรามาดูเรื่องที่ ท่านอาจจะไม่คิดนะฮะอาจจะไม่เคยคิดเคยนึก นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ มีการคิดการนึกมาแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาล ในเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นผู้ประกาศ พระศาสนาซึ่งก็หมายถึงคำสอนหรือพระธรรมของพระองค์เนี่ย รวมแล้วก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ด้วยกันนะครับ และพระองค์ก็ได้ชื่อว่าเป็นบรมมหาศาสดาโลก ไม่มีผู้อื่นที่ยิ่งไปกว่าพระองค์แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ คำถามก็คือ พระองค์ เคารพใคร หรือว่าพระพุทธเจ้า ไม่มี ที่เคารพไม่ได้เคารพอะไรเลย หรืออย่างไรนะครับ เรื่องนี้ พอสะกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็เอ๊ะมันก็น่าสงสัยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูครับ ไปดู มีเรื่องเล่าอย่างนี้อยู่ที่ คารวะสูตร สคาทวัคสังยุตตนิกาย พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดครับ เราขยับมาถึงพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ กระผมพยายามบอกว่าเป็นเล่มที่เท่านั้น แต่ไม่บอกว่าหน้านั้นถึงหน้านี้อะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคนะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยไปจับพระไตรปิฎก แล้วก็ดูพระไตรปิฎกอย่างน้อยก็เรื่องหนึ่งก็จะพาท่านไปถึงพระไตรปิฎกเล่มหนึ่ง แล้วท่านก็จะพบกับพระพุทธพจน์นะครับ ต้องไปอ่านรายละเอียดนะครับ เอาละครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไปเจอในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดเนี่ย เราก็จะคาใจว่าเอ๊ะเราเนี่ยเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศาสนาอื่นๆเขาเคารพพระเจ้าของเขาพระเจ้าของเขาก็มีเป็นชั้นๆอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยเป็นผู้สูงสุดในพุทธศาสนา เป็นเอกบุรุษเป็นบรมศาสดาของโลก แล้วพระองค์เคารพใคร มีความเคารพใครไหมนะครับหรือมีความเคารพอะไรถืออะไรเป็นเรื่องที่พระองค์จะต้องให้ความเคารพ ไปดูกันครับ ไปดูกันให้ชัดๆเลยท่านรู้วันนี้แหละนะครับมาล้อมวงเข้ามาครับ อันนี้จะเล่าให้ฟังนะอาจจะเล่าให้เห็นเป็นปุคลาธิฐานเลยนะครับ
บุคคลผู้ไม่มีที่เคารพที่ยำเกรงย่อมเป็นทุกข์ เราจะพึงสักการะเคารพอาศัยสมณะหรือพราหมณ์ใครผู้ใดหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้มีพระดำริว่าเราควรสักการะเคารพสมณะหรือพราหมณ์อื่นแล้วอาศัยอยู่เพื่อความบริบูรณ์แห่งศีลขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์แต่ว่าเรายังไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่ถึงพร้อมด้วยศีลยิ่งกว่าคนใดในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ซึ่งเราควรสักการะเคารพอาศัยอยู่ เราควรสักการะเคารพ สมณะหรือพราหมณ์อื่นแล้วอาศัยอยู่ เพื่อความบริบูรณ์แห่งสมาธิที่ยังไม่บริบูรณ์ เพื่อความบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ยังไม่บริบูรณ์ เพื่อความบริบูรณ์แห่งวิมุตติที่ยังไม่บริบูรณ์ เพื่อความบริบูรณ์แห่งวิมุตติญาณที่ยังไม่บริบูรณ์ แต่ว่า พิจารณาแล้วเรายังไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่ถึงความพร้อมด้วยสมาธิที่ถึงความพร้อมด้วยปัญญาและถึงความพร้อมด้วยวิมุตติทั้งยังถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะก็ยังมองไม่เห็นว่าในโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลก พรหมโลก จะมีบุคคลสมณะพราหมณ์หรือเทวดาทั้งหลายอาศัยอยู่ซึ่งเป็นผู้ที่เราควรเคารพสักการะ มองไม่เห็นเลยอย่ากระนั้นเลยเราควรสักการะเคารพธรรมะที่เราตรัสรู้นั่นแหละแล้วอาศัยอยู่จึงจะเป็นการถูกต้อง
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเรื่องของประเด็นปัญหา ที่ เกิดขึ้น ในจิตของพระองค์นะครับเรื่องนี้ถ้าเราได้เรียนรู้พุทธประวัติเนี่ยก็จะรู้ว่า ความคิดในลักษณะอย่างนี้จะเกิดขึ้น ใน เมื่อครั้งที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆและก็ใช้เวลาในการพักผ่อนพินิจพิจารณาธรรมะหรือว่าสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ตรัสรู้มานะครับเพราะฉะนั้นห่วงคำนึงห่วงความคิดแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ ในเมื่อเป็นเรื่องความคิดแล้วทำไมถึงออกมาอยู่ในพระไตรปิฎกเป็นอักษรได้ ตรงนี้ก็เราต้องทราบนะฮะโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างที่พระพุทธเจ้า รู้ทุกอย่างที่พระพุทธองค์ทรงอยากให้ปรากฏนั้นเนี่ย พระองค์จะทรงเล่าให้กับ พระอานนท์ฟัง นะครับแล้วพระอานนท์ ซึ่งสำเร็จเป็นอรหันต์ก่อนที่จะทำการสังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็ได้เล่าให้กับคณะสงฆ์ที่ฟัง ที่ทำสังคายนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ฟัง ดังนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยจึงปรากฏในพระไตรปิฎกแม้กระทั่งความคิดของพระพุทธองค์ซึ่งมันก็ยากที่จะมีใครไปล่วงรู้ได้นะครับนอกจากพระองค์เอามาเล่าเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ได้โปรดเข้าใจในจุดที่เป็น เรื่องที่มีที่ ปรากฏในพระไตรปิฎกดังนี้นะครับดังนั้นพวกเราก็ทราบแล้วนะครับว่าสิ่งที่สูงสุด ซึ่งแม้พระพุทธองค์ก็ยังทรงยกย่อง นั่นก็คือพระธรรมครับ พระธรรมที่พระองค์ได้ค้นพบได้ตรัสรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดจริงๆครับเพราะฉะนั้น ใครเคารพ ก็ควรจะเคารพพระธรรม ดังนั้นในไตรสรณคมจึงมีพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ครับ ถ้าหากว่าอ่านตามนี้รู้ตามนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สูงสุดนี้อยู่ตรงกลางก็คือพระธรรมครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้รู้เรื่องกันแล้วนะครับใช้เวลานิดนึงก็หวังว่าทุกท่านจะ ฟังจนจบแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ทำคลิป YouTube ก็ทำนานเดี๋ยวท่านก็ไม่มีเวลาฟังนะครับอันนี้ก็ถือว่านานมากนะฮะขอบคุณครับสำหรับการติดตามฟังจนจบก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆครับอาจารย์เช้า Channel วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกริ๊งๆไว้นะครับสวัสดีครับ